กินนำแหน่ กินนำแหน่ แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแฮงบ่
ไปเห็น
สิเฮ็ดอิหยัง
มันสิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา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 มันสิแตก
ว่าเอวไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นี่กันนะ
เอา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 ปูตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิ
ดีน้ำแกงน้ำแกงได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแกงน้ำเย็น น้ำแก
ไม่กินขี้เดียด
ง อ่ะ เอาอย่าเดินให้แล้วเนี่ย
ไม่เอาขี้เดียดไม่กินแล้ว
เอาที่พูดกินเอาน้ำเอียง
ขี้เดียดไม่เอา
เอาน้ำเอียงด้านหน้าเอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วน้ำมีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้เอาน้ำ
ขอบคุณค่ะก่อน
อีหลาไปบ่ได้แม่แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเช็ดแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้วโอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียดโอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเช็ดเลย เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแฮงบ่
ไปเห็น
บ่กิน
เอาที่พูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเด็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
เอาน้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
สิเฮ็ดอิหยัง
มันสิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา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 มันสิแตก
ว่าเอวไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นี่กันนะ
เอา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 ปูตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาดาแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ อ่า เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอหย่างเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ชนหน่อยชนหน่อยมาดา เอาเอาขนมไปดูเรนของหวานยังไงน่ะนะเอาชนหน่อยชนขนมหน่อยพ่อขอชนขนมหน่อยชนเอาหักแล้วเอามาเมีย อืม หักเริ่มขนมนะ
เอาไหมเอาไหม
บอมันสิหัก
เอา เอาอันนี้หักนะกินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด
อ่า ไม่
แอะขี้เดียดบ่กินแล้ว
เดียว
น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่
อืม อืม
โอ้ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอะ
ไม่ได้ ไม่ได้เงี้ยว
ขี้เดียดบ่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ อิหยังน่ะ
น้ำปี เป็ดบ่
เผ็ด
กินน้ำกินน้ำกินน้ำบ่
กินโลด เอาบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อมยิ้มเอาบ่ เอา เอาไหมเอาไหมให้กินเนี่ยเด้อให้พ่อซิมเนี่ยคำหนึ่ง ให้ซิมเนี่ยคำหนึ่ง ให้ซิมแหน่เอา
กินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด
อ่า ไม่
แอะขี้เดียดบ่กินแล้ว
เดียว
น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่
อืม อืม
โอ้ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอะ
ไม่ได้ ไม่ได้เงี้ยว
ขี้เดียด ปูปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเข้ามาเข้ามาฝนมันตกเนี่ย เห็นบ่เนี่ยฝนมันตกเนี่ย เข้ามาเอา เปียกแล้วบ้านเนี่ย ปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเอาแซมาตีมันแน่มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไม่มีพอ
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ป้าน่าซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้ว กินน้ำแน่
อื
กินน้ำแน่
ม
กินน้ำแน่ของพ่อของพ่อกินขนมก็ได้ปะ
อืม อื
กินแน่กินแน่กินแน่
ม
กินแน่
อืม
กินแน่กินแน่เอา ให้พ่อกินน้ำแน่ ป้า เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี
ทอดไข่บ่
ดีโดมเตียน
แมนบ่
อันนี้ปูอันนี้ไก่ดาว
แมนบ่
อันนี้ไก่ดาวอันนี้ไก่ดาว
อันนี้ปู
อันนี้ไก่ดาวอันนี้ดาว
อันนี้ปู อันนี้ไข่ดาว
อันนี้ไก่ดาวอันนี้บู
กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
บะอาบน้ำให้แน่บะอาบน้ำให้แน่บะ
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ด ตังเอีย เอ้ยตังเอีย
ของไผของพ่อ ของพ่อของพ่อ
ตังเอีย
เอากินน้ำแหน่